ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนเล่ม Super Kid Book นะคะ Activity เล่มนี้นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้หนูทำก็คือหน้าที่ แปด แล้วก็หน้าที่ เก้า นะคะ eight and nine เราก็จะมีทั้งหมด A B C แล้วก็หน้า เก้า ก็จะเป็นข้อ A แล้วก็ข้อ B นะคะ อ่ะ ในหนังสือจะกำหนดมาให้ทั้งหมด แปด ภาพนะคะ ก็จะมีในรูปของข้อแรกที่เป็น example ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาก็จะมีรูปภาพมาให้ นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่น เขาออกเสียงในรูปของ Apple คำศัพท์ก็จะคือ ก็คือ apple อ่าเขาก็วงกลมไปที่ตัว A ต่อไป อันนี้คือโต๊ะ คำว่าโต๊ะภาษาอังกฤษก็คือ desk desk นักเรียนก็วงไปที่ตัวอะไรเอ่ย มี B มี D แล้วก็มี G อ่า นักเรียนสามารถวงได้เลยนะคะ ตามเสียงที่ครูออกเสียงก็คือ desk เป็นเสียงตัวอะไรเอ่ย อ่า ต่อไป ภาพที่สามถุงมือ นั่นก็คือ glove glove ตัวอะไรเอ่ย G E แล้วก็ J นะคะ อ่า นักเรียนวงได้เลย ต่อไปเป็นรูปของธารน้ำแข็งนะคะ ภาษาอังกฤษคือ igloo igloo อ่า ตัวอะไรเอ่ย วงได้เลยนะคะ ต่อไปข้อห้า book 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 คือหนังสือเรียนนั่นเองนะคะ อ่า วงได้เลย ต่อไป kite kite ว่าวตัวไหนเอ่ย I K หรือ H นะคะ ต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นตลกให้ดูอยู่ ภาษาอังกฤษก็คือ joke joke อันไหนคะ F E J J นะคะ ต่อไป อ่า last number เลขสุดท้ายก็คือ เป็นรูปของสิงโตภาษาอังกฤษคือ lion lion ก็คือสิงโตนั่นเองนะคะ อ่า ส่วนข้อ B ข้อถัดถัดไปก็คือ ให้หนูโยงเส้นให้ถูกต้องในระหว่างตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กให้สัมพันธ์กันนะคะ ตัวภาษาอังกฤษ อ่า นักเรียนน่าจะทำได้เอง ต่อไปก็เป็นเสียงของ first letter ก็คือเป็นเสียงของคำศัพท์ตัวแรกนะคะ ที่เราอ่าคุ้นคำศัพท์กันหมายเหมือนตัวแรกก็คือเป็นรูปมาให้นั่นก็คือ candy ที่เป็นรูปของลูกอมนะคะ ตัวข้างหน้าภาษาภาษาอังกฤษก็คือตัว C นั่นเอง ก็จะมี C เล็ก ให้เขียน C เล็กกับ C ใหญ่ อ่า ต่อไปก็จะเป็น five ห้า ก็คือตัว F ใหญ่แล้วก็ F เล็ก ต่อไปก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือตัวแรกก็คือ book ก็จะเป็น B ใหญ่กับ B เล็ก ต่อไปจะเป็นรูปของผู้หญิง ภาษาอังกฤษผู้หญิงคือ girl girl ก็จะเป็น G ใหญ่แล้วก็ G เล็ก ส่วน G เล็กก็คือ gorilla นะคะ ต่อไป คำว่าหมวกก็คือ hat hat ที่แปลว่าหมวกนะคะ ก็จะใส่ตัว H ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือหนูแฮมสเตอร์ใส่ตัว H เล็กนะคะ ต่อไป desk ก็คือโต๊ะก็จะใส่เป็นตัว D ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเขาวาดรูปอยู่ก็จะใส่เป็น draw ก็คือวาดรูปคือตัว D เล็กนะคะ อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ยค่ะสำหรับหน้าต่อไปนะคะ อ่า คุณครูจะให้เขียน number ตามที่คุณครูบอกนะคะ อ่า อย่างเช่น อ่า หมายเลขแรกนะคะ หมายเลขแรกจะเป็นในส่วนของคำว่า cold อ่า นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งไปที่ cold รูปไหนที่หนาวสั่นอยู่นะคะ นักเรียนใส่หมายเลขหนึ่งลงไปได้เลยนะคะ ต่อไป happy อ่า เด็กคนไหนที่แสดงออกว่ามีสีหน้าที่ happy ใส่ไป number two ก็คือสองนั่นเองนะคะ ในวงกลม รูปไหนเอ่ยที่จะใส่หมายเลขสองลงไป ต่อไป sad sad ก็คือเสียใจ เด็กคนไหนที่กำลังเสียใจอยู่คะ อ่า ใส่ใส่หมายเลขสามลงไปเลยนะคะ ที่รูปนั้น and last number หมายเลขสุดท้ายก็คือ sleepy sleepy เด็กคนนั้นกำลังง่วงนอนอยู่นะคะ อ่า ใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นให้นำหมายเลขที่หนูเขียนเป็นหมายเลขหนึ่งถึงสี่นำมาใส่ลงไปในประโยคคำถาม ตามที่หนูใส่ไปนะคะ ทั้งหมดสี่ สี่คำนั่นเองเลือกมาใส่ตามหมายเลขที่เราเขียนไปก่อนหน้านี้ เอามาใส่ให้ตรงกับหัวข้อของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าเรียนมีอะไรไม่เข้าใจนักเรียนสามารถถามคุณครูได้นะคะ บ๊ายบาย